ครับ ครับไอ้ตัวศพใหญ่นะ ตัวใหญ่ด้วยครับครับ สวัสดีครับท่านผอ.ท่านนะครับแล้วท่านอาจารย์ต่างๆครับ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆพี่ๆครับ ก็อยากมาเรียนนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง การก่อสร้างพระบรมรูปนะครับ เอ่อใช้งบประมาณจริงๆก็ประมาณห้าล้านบาทขณะนี้มีประมาณสองล้านห้า แต่กิจกรรมเนี่ย ของผมเนี่ยได้ขอไป ขอพระบรมรูปสร้างจัดสร้างนะครับองค์เล็กประมาณศอกเอ่อศอกหนึ่งนะครับ เอ่อไม่ไม่บรมราชานุญาตให้จัดสร้างนะครับที่จะจัดสร้างก็เพราะว่าเพื่อจะระดมทุน มาสร้างสมาคมนะครับใช้งบประมาณสามสิบล้านจริงๆผมต้องการสร้างสมาคมขึ้นมา ที่บริเวณ หลังโรงเรียนนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลยต้องพักไว้ก่อน นะครับแต่ตอนนี้จะต้องที่จะต้องระดมทุนนะครับก็คงจะไม่รบกวนมากแต่จะรบกวนเรื่องกรณีรักบี้ฟุตบอลประเพณีเนื่องจากปีนี้เราเป็นเจ้าภาพนะครับ เงินยังไม่มี นะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เพราะว่าเราจัดสร้างเนี่ยก็ประมาณห้าล้านบาทห้าล้านบาทตอนนี้มีประมาณสองล้านห้าอีกประมาณสามล้านเนี่ย เออผมจะไม่รบกวนนะครับผมจะหามาจากพรรคพวก เพื่อนฝูงพี่น้องที่ผมพอรู้จักนะครับก็เขาก็คงจะระดมทุนมาได้ประมาณสามล้าน นะครับส่วนที่เหลือในรักบี้อีกล้านกว่าเนี่ยคราวนี้แหละฮะ พวกเราจะต้องช่วยกัน งั้น เมื่อไม่มีเงินงานมันก็เดินลำบาก งั้นฝากต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่า ผมจะจะหาได้ง่ายๆนะครับเงินหายากมากนะครับงั้นฝากบอกตรงนี้นิดนึงว่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะครับก็เพื่อพวกเรานะครับเพื่อชื่อเสียงเพื่อ หน้าตา นะครับก็ฝาก ให้เข้าใจด้วย ส่วนเรื่อง สมาคมที่จะก่อสร้าง นะครับก็ ยังหาวิธีอะไรไม่ออกเลยว่าจะหาระดมทุนได้ยังไงสักสามสิบล้านบาท นะครับก็เดี๋ยวต้องให้น้องๆพี่ๆช่วยกันคิดนะครับว่าเราจะทำยังไง ให้ได้เงินก้อนนี้ขึ้นมานะครับ ภารกิจแรกก็เสร็จไปแล้วนะครับชื่อและตราสมาคมนะครับซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ เพราะพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมาพระราชทานให้นะฮะเราก็ ส่วนเรื่อง ที่ประวัติศาสตร์ท่านคุณปู่หรือคุณทวดได้สร้างไว้ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่เราในโลกปัจจุบัน เราควรจะ เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับก็คงเป็นที่ทราบกันดีแล้วก็ นะฮะก็ไม่รู้จะยังไงนะครับก็ฝากพี่เตี้ยพี่แจง นะครับเพราะว่า ภาระที่โยนให้ผมมันหนัก นะฮะหนักจริงๆแล้วก็อยากจะทำพอเป็นแล้วก็อยากทำพอ พอได้รับสิ่งที่กระทบเยอะๆมันก็บางทีไม่รู้พี่ๆน้องๆจะเข้าใจเปล่าว่าการที่จะทำอะไรแล้วให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ผมและคณะกรรมการไม่สามารถที่จะทำได้ถ้านักเรียนเก่านะครับ ครูผู้ปกครองและคุณครูไม่ร่วมมือ คงไม่สำเร็จนะครับก็ฝากตรงนี้ด้วยก็ขอขอบคุณนะครับที่ วันนี้ก็เป็นประเพณีไทยนะครับก็กราบสวัสดีปีใหม่คุณครูทุกท่าน ก็ขอ พูดไม่เก่งนะครับก็ขอแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ